โอ้โห สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลาย สบายดีกันอยู่บ่ครับช่วงนี้ทำไร่ทำนากันเป็นยังไงบ้าง ฝนฟ้าดีอยู่ไหม ส่วนพี่น้องที่ค้าขายอยู่ในตลาดในเมืองเป็นยังไงกันบ้างครับ ขายดีกันไหม ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็คงจะรู้สึกเหมือนกันหมดเนาะว่าเงินทองมันหายากหาเย็นขึ้นทุกวัน จะกำเงินเข้าตลาดทีหนึ่งนี่นะ เมื่อก่อนถือไป 500 บาทนี่ โอ้โห ได้ของกลับมาเต็มไม้เต็มมือเลย ทั้งหมู เห็ด เป็ด ไก่ ผัก หญ้า ปลากุ้ง เดี๋ยวนี้สิ เผลอๆได้กับข้าวมาแค่2-3อย่าง เงิน 500 ก็หมดแล้ว ค่าน้ำมันก็ขยับเอา ค่าแก๊สก็แพงขึ้น จะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังไปหมด พอเงินในกระเป๋ามันบางลง บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยมันก็เงียบเหงาเป็นธรรมดานะ ร้านค้าต่างๆก็พลอยขายของได้น้อยลงไปอีก มันเป็นแบบนี้วนไปวนมา แต่พี่น้องครับ ท่ามกลางความเงียบเหงาแบบนี้ วันนี้ผมมีข่าวดี ข่าวใหญ่ที่น่าจะทำให้พี่น้องเราได้พอมีรอยยิ้ม มีความหวังกันขึ้นมาบ้าง ข่าวดีที่ว่านี้ก็คือ โครงการที่พี่น้องเราหลายคนบ่นคิดถึงกันอยู่ตลอด โครงการที่เคยช่วยต่อลมหายใจให้เรามาแล้วหลายรอบ โครงการคนละครึ่ง เขากำลังจะกลับมาแล้วเด้อ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด รัฐบาลชุดใหม่ เขาได้ยินเสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชน เขาเตรียมจะปัดฝุ่นโครงการคนละครึ่ง เอามาช่วยแบ่งเบาภาระให้เรากันอีกครั้งแล้ว โอ้โห พอพูดถึงคนละครึ่งนี่ เชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงภาพความหลังวันเก่าๆกันได้ดีเลยใช่ไหมครับ ผมอยากจะชวนย้อนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆกันสักหน่อย จำช่วงที่โรคระบาดโควิดมันหนักๆได้ไหมครับ ตอนนั้นมันลำบากกันจริงๆนะ จะออกไปไหนมาไหนก็กลัว จะค้าจะขายก็ไม่ได้ ตลาดเงียบเป็นป่าช้าเลย พี่น้องที่ขายของหาเช้ากินค่ำนี่แทบจะหมดหวังกันเลยนะ แล้วจู่ๆวันหนึ่ง รัฐบาลเขาก็มีโครงการนี้ออกมา ตอนแรกเราก็ยังงงๆกันอยู่เลยใช่ไหมครับ อะไรคือเป๋าตัง แล้วมันจะจ่ายกันยังไง ต้องให้ลูกให้หลานมาช่วยกันโหลดแอป สอนกันอยู่นานสองนานกว่าจะทำเป็น แต่พอได้ใช้จริงๆเท่านั้นแหละ โอ้โห มันเหมือนมีคนมาช่วยเราจ่ายเงินจริงๆนี่นา ผมยังจำภาพของป้าสมศรีที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยได้เลยครับ ตอนช่วงโควิดนี่ แกนั่งตบยุงทั้งวันเลยนะ แทบจะไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย แกเคยมานั่งปรับทุกข์กับผมว่า ผู้ใหญ่เอ้ย ป้าคงจะต้องเก็บร้านแล้วมั้ง ไม่ไหวจริง ๆ แต่พอโครงการคนละครึ่งเริ่มขึ้นวันแรกเท่านั้นแหละ ป้าสมศรีแกก็ให้ลูกสาวมาตั้งป้าย QR code หน้าร้าน ตอนแรกแกก็ยังไม่เชื่อว่าจะช่วยอะไรได้มาก จนกระทั่งมีลูกค้าคนแรกมาสั่งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกนจ่าย เสียงแจ้งเตือนในแอปถุงเงินของป้าสมศรีมันก็ดังขึ้นมา ติ้ง ยอดเงินเข้า 20 บาท วินาทีนั้น แววตาของป้าสมศรีเปลี่ยนไปเลยครับ มันเป็นแววตาของความดีใจ ความมีหวัง จากวันนั้นเป็นต้นมา ร้านของป้าสมศรีก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง คนเข้าร้านเยอะขึ้น เพราะใครๆ ก็อยากจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันทั้งนั้น จากที่เคยจะปิดร้าน กลายเป็นต้องต้มน้ำซุปหม้อใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ไม่ใช่แค่ฝั่งร้านค้านะครับ ฝั่งคนซื้ออย่างเราเราท่านๆก็เหมือนกัน ผมจำได้เลย ลุงมี แกเป็นพนักงานโรงงาน รายได้ก็ไม่ได้เยอะอะไร พอมีคนละครึ่งนี่ แกดีใจใหญ่เลย แกบอกว่า เมื่อก่อนจะซื้อผลไม้ให้หลานกินทีนึง
หลังจากที่โครงการนี้มันจบไป หลายคนก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาอีก และวันนี้การรอคอยนั้นใกล้จะสิ้นสุดแล้วครับ รัฐบาลชุดใหม่ โดยท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ได้ยืนยันแล้วว่าจะนำโครงการนี้กลับมาช่วยพี่น้องเราอีกครั้งอย่างแน่นอน โดยใช้ชื่อว่าคนละครึ่ง 2568 แต่เดี๋ยวก่อนนะครับพี่น้อง การกลับมารอบนี้มันมีกติกาใหม่ที่เพิ่มเข้ามานิดหน่อย ไม่เหมือนเดิมเป๊ะๆซะทีเดียว เขาบอกว่ารอบนี้จะมีการแบ่งกลุ่มคนที่จะได้รับสิทธิ์ด้วย เอ แล้วแบ่งกลุ่มนี้ยังไงล่ะ ใครจะอยู่กลุ่มไหน แล้วเราจะได้เท่าเดิมอยู่ไหม ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลย
ว่าคนละครึ่งรอบใหม่ปี 2568 เนี่ย เขาจะมีการแบ่งกลุ่มกัน พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องตกใจไปเด้อครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆ อธิบายให้ฟังช้าๆ ชัดๆ เลยว่าใครอยู่กลุ่มไหน แล้วจะได้อะไรกันบ้าง จะได้เตรียมตัวกันถูก เขาแบ่งคนที่จะได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ครับพี่น้อง มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลย ซึ่งเป็นกลุ่มของพวกเฮาทั่วไปนี่แหละครับ พี่น้องส่วนใหญ่ที่กำลังฟังอยู่นี่ก็อยู่ในกลุ่มนี้กันทั้งนั้นแหละเด้อ กลุ่มนี้มีใครบ้าง โอ้โห เยอะแยะเลยครับ ก็คือพ่อค้าแม่ขายในตลาดสด พี่น้องเกษตรกรที่ทำไร่ทำนา พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พี่น้องที่รับจ้างรายวัน น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อายุเกิน 18 ปีแล้ว คุณลุงคุณป้าที่เกษียณแล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยคือพี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าบัตรคนจน ก็อยู่ในกลุ่มที่ 1 นี้เหมือนกันเด้อครับ แล้วกลุ่มที่ 1 นี้จะได้สิทธิ์คนละครึ่งเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ได้เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับพี่น้อง รัฐบาลเขาจะช่วยเราจ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมเลยคือ รัฐช่วย 50 เราจ่าย 50 ยังไงล่ะ เอาง่ายๆเลย สมมุติเด้อพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าสมศรีชามละ 40 บาท ตอนจ่ายเงินเราก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังเหมือนเดิมเลย เงินในบัญชีเราจะถูกหักไปแค่ 20 บาทเท่านั้น อีก 20 บาท รัฐบาลเขาโอนไปให้ป้าสมศรีเอง หรือลุงมีอยากจะไปซื้อปุ๋ยกระสอบเล็กที่ร้านสหกรณ์ราคา 300 บาท ลุงมีก็สแกนจ่ายไปเลย เงินของลุงมีจะลดลงไปแค่ 150 บาท อีก 150 บาท รัฐบาลเขาเป็นคนช่วยจ่ายให้ ไปซื้อไข่ไก่แผงละ 120 บาท เฮาก็จ่ายแค่ 60 บาท ไปซื้อกับข้าวเข้าบ้าน 200 บาท เฮาก็จ่ายแค่ 100 บาท เห็นไหมครับ ถึงแม้จะมีข่าวว่าเขาจะแบ่งกลุ่มอะไรใหม่ๆ แต่สิทธิ์ของพี่น้องส่วนใหญ่ยังเหมือนเดิมเด๊ะๆได้ลดครึ่งต่อครึ่งเหมือนเดิมสบายใจกันได้เลยนะครับ ยังได้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะเหมือนเดิมแน่นอน เว้นจังหวะให้คนฟังได้คิดตามนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่ 2 กันบ้าง กลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพิเศษครับ กลุ่มพิเศษนี่คือใครกันล่ะ กลุ่มนี้คือพี่น้องประชาชนที่เขาไปยื่นภาษีครับผม พอได้ยินคำว่าภาษีนี่ พี่น้องบางคนอาจจะตกใจ ไม่ต้องตกใจด้วยครับคำว่ายื่นภาษีนี่มันบ่ได้แปลว่าต้องเป็นคนรวย หรือต้องเสียเงินเสมอไป ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า หมู่บ้านของเราเนี่ยก็เหมือนประเทศไทย แล้วรัฐบาลก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทุกๆ สิ้นปีผู้ใหญ่บ้านก็จะขอให้แต่ละครอบครัว แต่ละบ้านมาลงชื่อแจ้งรายได้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหน่อยว่า เออ ปีนี้บ้านของเจ้าทำนาได้ข้าวกี่ถัง บ้านนั้นค้าขายได้กำไรเท่าไหร่ บ้านนู้นไปรับจ้างมาได้เงินเท่าใด ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ได้จะมาเก็บข้าวนะครับ เขาแค่อยากจะรู้ อยากจะมีข้อมูลเฉยๆว่า แต่ละบ้านมีรายได้กันยังไงบ้าง บ้านไหนลำบาก บ้านไหนพอมีพอกิน ไอ้การที่เราเดินไปลงชื่อแจ้งรายได้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ พี่น้องคือการยื่นภาษี ดังนั้นพี่น้องที่ทำงานอยู่ในบริษัทที่เขามีเงินเดือนประจำหรือพี่น้องที่ค้าขายออนไลน์เป็นช่างเป็นฟรีแลนซ์แล้วเขาไปแจ้งรายได้แบบนี้กับหน่วยงานของรัฐที่เรียกว่ากรมสรรพากรทุกปี คนกลุ่มนี้แหละครับ ที่จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มพิเศษ แล้วกลุ่มพิเศษนี้เขาได้สิทธิพิเศษยังไง ก็อย่างที่บอกครับ รัฐบาลเขาใจดีให้เยอะกว่าเพื่อนหน่อยครับ เขาจะได้ส่วนลดแบบรัฐช่วยจ่าย 60% ส่วนตัวเขาจ่ายเองแค่ 40% ต่างกับเรายังไงล่ะ มาดูตัวอย่างเดิมกันเลยครับ ถ้าเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าสมศรีชามละ 40 บาทเหมือนกันกับเฮา ตอนเฮาจ่าย เราจ่าย 20 บาทใช่ไหมครับ แต่คนกลุ่มพิเศษนี้เขาจะจ่ายเงินแค่ 16 บาทเองครับพี่น้อง อีก 24 บาท รัฐบาลเป็นคนช่วยจ่ายให้ป้าสมศรีเอง หรือถ้าไปซื้อของใหญ่ขึ้นมาหน่อย ซื้อของราคา 1,000 บาท กลุ่มเราต้องจ่าย 500 บาทใช่ไหมครับรัฐช่วย 500 แต่กลุ่มพิเศษนี้เขาจะจ่ายแค่ 400 บาทเองนะครับรัฐช่วยได้ตั้ง 600 เขาจะประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้มากกว่าเราอีกตั้ง100 บาทเนี่ยเด้อ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญ เอ้า แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงให้ไม่เท่ากัน พี่น้องเราบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกน้อยใจแล้วว่าทำไมเราถึงได้น้อยกว่าเขา ผมจะอธิบายเหตุผลของรัฐบาลให้ฟังแบบภาษาบ้านๆเด้อครับ ก็เหมือนเรื่องผู้ใหญ่บ้านเมื่อกี้นี่แหละครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า คนที่ขยันหมั่นเพียรมาลงชื่อแจ้งรายได้กับเฮาทุกปีนี่ ถือว่าเป็นคนดีมีน้ำใจ ให้ความร่วมมือกับส่วนรวมดีมาก เพราะฉะนั้นเวลาเฮามีของดีๆ มาแจก เฮาก็อยากจะให้รางวัลพิเศษกับคนกลุ่มนี้หน่อย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ มันเป็นแบบนั้นเลยครับพี่น้อง รัฐบาลเขาอยากจะให้รางวัลคนทำดี อีกอย่างหนึ่งเขาก็หวังว่าพอพี่น้องคนอื่น เห็นว่ากลุ่มนี้ได้ส่วนลดเยอะกว่า ก็อาจจะอยากไปยื่นภาษีกับเขาบ้างในปีต่อๆไป รัฐบาลจะได้มีข้อมูลของทุกคนมากขึ้น เวลาจะช่วยเหลืออะไรในอนาคต จะได้รู้ว่าใครลำบากจริง จะได้เอาเงินไปช่วยได้ถูกบ้าน ไม่ต้องเหมาแจกกันไปหมดเหมือนแต่ก่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องเราไม่ต้องน้อยใจไปด้วยครับ ถือซะว่าเขาให้รางวัลคนทำดีไป ส่วนเราก็ได้ 50/50 ก็ถือว่าดีหลายอยู่แล้ว
เอาล่ะครับ พอเรารู้กันแล้วว่าใครอยู่กลุ่มไหน สรุปง่ายๆอีกทีนะครับ คือทุกคนที่มีสิทธิ์ได้ใช้แน่นอน แต่แค่ได้ส่วนลดไม่เท่ากันเท่านั้นเอง ทีนี้คำถามต่อมาที่พี่น้องอยากจะฮู้กันที่สุดก็คือ แล้วเราจะได้ใช้เงินกันเมื่อไหร่ แล้วต้องเตรียมโตจะใดบ้าง มาฟังกันชัดๆเลยเด้อครับ จากข่าวที่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขาประกาศออกมานะ เขาบอกว่าน่าจะเริ่มใช้ได้ประมาณเดือนตุลาคมเดือนหน้า คือปีพ.ศ. 2568 นี่แหละครับ โอ้โห อีกเป็นเดือนเลยเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ใช้เดือนนี้พรุ่งนี้นะครับ ต้องรอกันอีกยาวๆเลย แต่มันก็ดีไปอย่างนะ คือเฮาจะได้มีเวลาเตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆไงล่ะครับ ใครที่ยังขาดเหลืออะไรอยู่ จะได้รีบไปจัดการให้เรียบร้อย พอเขาเปิดโครงการปุ๊บ เราจะได้พร้อมใช้ปั๊บ ไม่พลาดโอกาสดีๆ แบบนี้
แล้วไอ้ที่ว่าเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้าง มาครับ ผมจะบอกให้เป็นข้อๆเลย จะได้เข้าใจง่ายๆ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุด โทรศัพท์มือถือครับพี่น้อง โครงการนี้เขาใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันในมือถือเนาะ เพราะฉะนั้นมือถือต้องพร้อมครับ ต้องเป็นมือถือรุ่นที่มันเล่น LINE เล่น Facebook ได้นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนน่ะ ทีนี้ปัญหาที่พบบ่อยเลยก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านของเฮาบางคน ยังใช้มือถือรุ่นเก่าๆแบบปุ่มกดอยู่เลย แบบนี้จะใช้ไม่ได้เด้อครับ เพราะมันโหลดแอปเป๋าตังไม่ได้ ดังนั้นลูกๆหลานๆต้องไปดูผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านกันหน่อยเด้อครับ ถ้าแกยังไม่มีมือถือแบบนี้ อาจจะต้องลองหาเครื่องสำรอง หรือเครื่องเก่าๆของเราที่ยังใช้ได้ดีอยู่ ไปให้แกเตรียมไว้รอเลย ยังมีเวลาอีกเป็นเดือน ค่อยๆดูกันไปครับ อย่างที่สองพอมีมือถือแล้วก็ต้องมีแอปเป๋าตังไอแอปเป๋าตังนี่มันก็เหมือนกระเป๋าเงินวิเศษในมือถือเรานั่นแหละครับพี่น้อง เวลาจะจ่ายเงินก็แค่เปิดแอปนี้ขึ้นมาให้ร้านค้าเขาสแกน ง่ายๆ แค่นั้นเลย ใครที่เคยใช้โครงการของรัฐบาลมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งรอบเก่า เราเที่ยวด้วยกัน ก็คงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร รอใช้ได้เลย แต่สำหรับพี่น้องคนไหนที่ยังบ่เคยมี หรือลบแอปทิ้งไปแล้ว อันนี้สำคัญเลยเด้อ ให้ลูกให้หลานโหลดมาติดตั้งไว้ให้เลยครับ แล้วก็ลองให้เขาสอนวิธีใช้เบื้องต้นให้คุ้นมือไว้ก่อน ว่ามันเปิดตรงไหน กดตรงไหน เวลาไปอยู่หน้าร้านจะได้ไม่งง ไม่ต้องไปเกรงใจคิวข้างหลังเขา และอย่างที่ 3 ที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆ คือบัตรประชาชนตัวจริงของเฮาเองครับ บัตรประชาชนนี้ต้องเป็นของเราเองเด้อ จะเอาของคนอื่นมาใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ต้องดูให้ดีว่าบัตรของเรามันหมดอายุหรือยัง รูปในบัตรยังมองเห็นชัดเจนอยู่ไหม ทำไมถึงสำคัญ ก็เพราะว่าตอนที่เราจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ครั้งแรกเนี่ย เขาจะต้องใช้บัตรประชาชนของเราในการยืนยันตัวตนครับ ถ้าใครที่บัตรหมดอายุ บัตรหายหรือบัตรมันเก่าจนชำรุด รูปเลือนลางไปหมดแล้ว ก็ให้รีบไปทำใหม่ที่อำเภอซะเด้อครับ อย่างที่บอกไป เรายังมีเวลาเตรียมตัวอีกตั้งเป็นเดือนเลยนะ ค่อยๆทยอยกันไปทำจะได้ไม่มีปัญหาตอนเขาเปิดให้ลงทะเบียน สรุปสิ่งที่ต้องเตรียมตัว 3 อย่างง่ายๆ คือ 1. มือถือดีๆ 2. แอปเป๋าตัง และ 3. บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ ทีนี้ก็มีเรื่องอื่นๆ ที่พี่น้องถามกันเข้ามาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เขาจะให้เงินเราเท่าไหร่ แล้วใช้ได้วันละกี่บาท อันนี้ต้องบอกตามตรงว่ายังบ่แน่นอนเด้อครับ เมื่อก่อนจำได้ไหมครับ เขาจะให้เงินเรามาเป็นงวดงวดๆแล้วก็จะให้เราใช้ได้แค่วันละ 150 บาท แต่รอบนี้ข้าวของมันก็แพงขึ้นเนาะ ผมก็แอบหวังลึกๆในใจอยู่ว่า รัฐบาลเขาอาจจะใจดี เพิ่มวงเงินให้เราเป็นวันละ 200 หรือ 250 บาทก็ได้นะ จะได้ซื้อของที่จำเป็นได้มากขึ้น แต่อันนี้เราต้องรอฟังเขาประกาศอีกทีเด้อครับ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมาก เอาเป็นว่าได้ใช้แน่นอน แต่จะได้เท่าไหร่นั้นต้องรอลุ้นกันอีกที แล้วจะไปใช้ที่ร้านไหนได้บ้าง อันนี้สบายใจได้เลยครับ ใช้ได้ตามร้านค้าที่มีป้ายถุงเงินเหมือนเดิมเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านป้าสมศรี ร้านข้าวแกงป้านวล ร้านขายของชำในหมู่บ้านเราที่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน ก็คาดว่าจะกลับมาเข้าร่วมกันอีกแน่นอน เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็อยากจะขายของได้เยอะๆเหมือนกันนั่นแหละ เอาละครับพี่น้อง มาถึงตรงนี้ ผมจะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆชัดๆอีกทีเด้อ จะได้จำกันได้แม่นๆ ข้อ 1 คนละครึ่งกลับมาแน่นอน แต่จะเริ่มประมาณเดือนตุลาคม ปี 2568 เด้อ ข้อ 2 รอบนี้มี 2 กลุ่มชัดเจน คือคนทั่วไปอย่างเราๆได้ 50/50 เหมือนเดิม ส่วนคนที่เขายื่นภาษีจะได้พิเศษหน่อยเป็น 60/40 ข้อ 3 สิ่งที่ต้องเตรียมให้พร้อมเลยตอนนี้คือ มือถือดีๆ แอปเป๋าตัง และก็บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ ข้อ 4 ให้รอฟังข่าวเรื่องวันเปิดลงทะเบียนอีกที พอเขาประกาศปุ๊บ ให้รีบไปลงทะเบียนในแอปเป๋าตังปั๊บเลยนะ อย่าช้า เดี๋ยวสิทธิ์จะเต็มก่อน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้เราพอได้ชื่นใจ มีกำลังใจในการทำมาหากินกันต่อไปเนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆ ให้เราได้รอคอยกันในเดือนหน้า ระหว่างนี้เราก็เตรียมตัวของเราไปพลางๆก่อน ถึงเวลาจริงจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ดีๆ แบบนี้กันทุกคน วันนี้ผมก็เอาข่าวคราวมาแจ้งพี่น้องแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไว้ถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม หรือมีข่าวคราวความคืบหน้าอะไรออกมาอีก ผมจะรีบคาบข่าวมาบอกพี่น้องเป็นคนแรกๆเลยเด้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ